โพสต์ของอลงกรณ์พลบุตรรองหัวหน้าตามภารกิจพรรคประชาธิปัตย์ในท่วงทำนองทบทวนธรรมเนียมปฏิบัติของพรรคร่วมรัฐบาลในการเลือกตั้งซ่อมเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมก่อนการประชุมคัดเลือกผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมของพรรคพลังประชารัฐอาจกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การประชุมกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐในอีกสองวันถัดมายังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะส่งผู้สมัครสู้ศึกเลือกตั้งซ่อมในปีหน้าหรือไม่ เลือกตั้งซ่อมเขตหนึ่งจังหวัดชุมพรประชาธิปัตย์วางตัวอิสระพงษ์มากอำไพเลขานายกอบจชุมพรหลานภรรยาชุมพลจุลไสยลงสู้ศึกขณะที่พรรคพลังประชารัฐมีทนายแดงชวลิตอาจหารรองอันดับหนึ่งจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วยืนรอท่า เลือกตั้งซ่อมเขตหกจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์วางตัวสุภาพรกำเนิดผลหรือน้ำหอมรองนายกอบจสงขลาและเป็นภรรยาของเดชอิศขาวทองพลังประชารัฐก็มีอนุกูลพฤกษาอนุศักดิ์ทายาทศรีตรังโกบทุนใหญ่ถาวรเสนเนียมยืนรอไฟเขียวอยู่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยเอกธรรมนัสพาอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณชนะพงศิลป์เสนพงศ์จากพรรคประชาธิปัตย์น้องชายเทพไทยเสนพงศ์ที่พ้นจากตำแหน่งตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญล้มช้างเมืองคอนคราวนั้นร้อยเอกธรรมนัสประกาศว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐซึ่งในอีกหนึ่งเดือนถัดมาเขาจึงได้รับมอบหมายเป็นผู้กำกับดูแลพื้นที่จังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชและภูเก็ตเพิ่มจากเดิมที่เคยดูแลพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู พะเยาและเชียงรายซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับเจ้าของพื้นที่ปักใต้อย่างพรรคประชาธิปัตย์เพราะถูกมองว่าเป็นการเตรียมพื้นที่รองรับการเลือกตั้งในอนาคต สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาประชุมกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะส่งผู้สมัครลงชิงชัยเลือกตั้งซ่อมสองเขตปักใต้หรือไม่หรือเลือกส่งเฉพาะบางเขตเลือกตั้งแต่จะตัดสินใจอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โดยมีผลงานล้มช้างนครศรีธรรมราชและบทบาทที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้กำกับดูแลพื้นที่เลือกตั้งจังหวัดสงขลาของร้อยเอกธรรมนัสเป็นเดิมพัน ชัยชนะเลือกตั้งซ่อมสี่ครั้งที่ผ่านมาร้อยเอกธรรมนัสยังอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ครั้งนี้มีเพียงตำแหน่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแต่ก็จัดอยู่ในประเภทใจถึงพึ่งได้ซึ่งเป็นเทรนด์การเลือกตั้งแบบบัตรสองใบในครั้งหน้า เมื่อพรรคพลังประชารัฐยังไม่มีความชัดเจนดอกผลของความไม่พอใจจึงไปปรากฏที่การประชุมสภาโดยมีชินวรบุญยเกียรติรองประธานวิปรัฐบาลแคนดิเดตคู่ชิงหัวหน้าปักใต้พรรคประชาธิปัตย์ออกมาโทษฝ่ายค้านว่าเป็นตัวการทำให้สภาล่มสองวันซ้อนหลังมีสัญญาณว่าพรรคพลังประชารัฐจะไม่ยอมให้ใครนอนมาในพื้นที่ภาคใต้